ที่ผมเห็นนะที่กำอยู่แล้วเดินไปไหนบ้างไปตามดู
ฮะ สายอยู่ไหน
เฮียต้องกำอยู่แล้วเดินไปหลังบ้านด้วย
นี่ลูกค้ามาจากเกาะสมุยมาตั้งกี่โมงเนี่ย
ผมออกมาจากโน่นมาเมื่อวันบ่ายโมง
เอ็กซ์ แปด แต่ตอนนี้หาสายไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวสาย
ไม่รู้ผมเห็นเฮียกำอยู่เมื่อกี้แต่ไม่รู้ เออป้าเมื่อกี้คนก็เห็นป้ากำอยู่ สี่แปดเอง
อยู่นี่อยู่นี่
แกล้ง แกล้งแกล้ง
นี่ลูกค้าเคยซื้อไปชุดแล้ว
ลูกสาวจำได้อะไรคราวที่แล้วก็ทำคลิปอยู่
เคยซื้อไปชุดหนึ่งแล้ว สายถูกไหม
ไม่รู้ว่า
ถูกอ่าถูกอ่าเปิดสตาร์ท
เอาเฮียเปิดเองแล้วตัวมันตูมขึ้นมา
ไม่ตูมเนี่ยอยู่กับเฮียต้อยตูมได้ไง เอาไปเกาะสมุย อ่าอันดับแรกก็
ไอ้ตัวนี้ลูกเล่นเยอะกว่าเราอีกนะ
ปิด โอ้ง่ายง่ายเดี๋ยวเฮียต้อยบอกให้สอนให้ อยู่อยู่กับเฮียต้อยไม่มีอะไรยาก
พอออกจากนี่ไปแล้วจะยุ่งวุ่นวายเลย
โอ้ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอยู่กับต้อยอยู่กับเฮียต้อยไม่มีอะไรยาก
มันเยอะจัดเลยมันบอลโอ้จำไม่ไหว
อันดับแรก เชื่อมต่อบลูทูธ อันนี้ไม่ได้ใช้ปิดไปก่อน ลก อ่าหาบลูทูธกด สตาร์ท สองทีตึ๊บ ตึ๊บ อ่ามาแล้วบลูทูธมาแล้วกดย้ำเลย เชื่อมแล้วอ่าเร็วของนากาชินี่ทุกอย่างต้องเร็ว กด ลูกค้ารอเดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใต้สวัสดีครับ มาจากกองพันไหนเนี่ย เอฟเฟก เราไม่ได้ใช้เปิดเพลงไม่ต้องใช้ นี่ balance ซ้ายขวา
ที่โรงงานโรงงานให้เขาไม่สะดวกมา ตัวเนี้ยอันนี้มีมีแล้วพี่ก็คือจัดใส่ rack อะไรให้หมดแล้วรอ test เสียงให้พี่ดูอีกรอบหนึ่งแค่นั้น
โอเค
อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นทรง บี วี อันนี้ บี วี ที่อยู่ในเซตนุ่มเบสแน่นกระแทกส่วนตัวนั้นเป็นนุ่มลอย
ครับ
เดี๋ยวหนูเปิดให้ฟังทั้งสองรุ่นก็ได้แล้วพี่ก็ลองโทรหาพี่ที่เขาจะรับอะว่าจะเอาทรงไหน
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดสินใจได้อยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคครับ
เพราะว่าผมซื้อเองครับ
ซื้อเองใช่ไหม
พี่พี่เขาติดต่อให้เฉยครับ
อ๋อติดต่อให้แล้วพี่เป็นคนซื้อเองอ๋อก็นึกว่าเขาเป็นคนซื้อเองอ๋อโอเคได้เดี๋ยวหนูลองให้
ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยว power หนึ่งพัน วัตต์ที่ขับตู้ชุด สิบห้า นิ้วนะพี่เบสสองกลางสองเนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นปีปีตัวนี้สามารถบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ อันนี้ก็จะเป็นไมค์เป็นปลั๊กก็คือในในเซตของเขาแหละ
อ่า
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แหละ ถ้าพี่จะในอนาคตจะเพิ่มเป็นสี่คูณสี่แนะนำให้ซื้อ power เพิ่มอีกหนึ่งตัว
อ่า
อ่าซื้อ power เพิ่มรุ่นรุ่นเดิมนี่แหละ แต่ซื้อเพิ่มเพื่อจะไปขับเป็นสี่คูณสี่ขับแยกเบสกลางเนาะ
ครับ
แต่อันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนใช่ไหมคะอ่าโอเค
ครับ
เดี๋ยวหนูลองให้ คิดเม็ดละ สามสิบ บาท ถ้าเอา ยี่สิบ หนูคิดแค่ สิบแปด แค่นั้นก็คือว่าในสองเมตรหนูแถมให้อยู่แล้ว
เอาสายยี่สิบนิ้วเลย
ยาวปะ
เงาเพราะว่า ตั้งข้างบนห้องกระจกมันต้องตั้งออกเป็นสองแยกตรงนี้แล้วมีมันต้องอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
แยกซ้ายขวาก็เพิ่มสี่เส้น
มันอยู่ตรงกลางไม่ได้
เมตรห้าเมตร
ยี่สิบนะครับ
ยี่สิบเนาะยี่สิบกี่เส้น
เอาเอาจะ
ครับประมาณนี้สองตัวนะครับ
เอากี่เส้น
ถ้าแยกซ้ายขวาเพิ่มสี่เส้น เพราะว่าเป็นระบบโมโนมันต้องแยกซ้ายขวา
มันจะตั้งอย่างเงี้ยแบบอาคารอยู่บนนี้มันจะมีลำโพงอยู่สองฝั่งแล้วมิกก็อยู่ข้างหลัง
คะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
อ๋องั้นก็ต้องสี่เส้น
ก็สี่เส้น
เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะตั้งแยกยากเพราะ
อ่า
ใช่
พี่แยกเครื่องปรุงกับตู้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
งั้นก็สี่เส้น
สี่เส้น
หรือว่าพี่เอายี่สิบเมตรสองเส้นแล้วก็สิบเมตรสองเส้นอันนี้ก็ได้
ครับ
แล้วแต่จะไปเนาะ
แล้วแต่พี่เลย
ความกว้าง
อืม ใช่ไหมถ้าอยู่ตรงกลางโอเคตั้งได้อยู่
เอานี้ลงแล้วเอาตัวนี้ขึ้นแทนแล้วหนูจะได้ลองตรงนี้
แต่ว่า ต้องไม่ใช่คือมิกต้องอยู่ตรงกลางนะ
ลองให้ลูกค้าตัวนี้ หรือไม่งั้นก็วางไว้ตรงออเดอร์หกก็ได้ ไป อึ๊บ มา โอเค ปิดให้หมด ไม่ได้ใช้ไมค์ เชื่อมต่อบลูทูธ ชื่อบลูทูธก็นากาชิเลยนะพี่
โอเคครับ เออแล้วเวลาต่อบลูทูธเอ่อตรงไหนนะ
กดโหมดจ้ะกดตรงคำว่าโหมดตรงนี้
กดโหมดอ่ะโอเค
มันจะกระพริบ
อ่าโอเคครับ
อ่า ถ้าสมมุติถ้ามันเชื่อมกันแล้วมันจะหยุดกระพริบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูเชื่อมให้ดู เนี่ยก็เป็นนากาชิ ก็คือมันทุกตัวมันเป็นนากาชิหมดนะพี่ แต่ก็คือต้องเลือกตัวที่ขึ้นล่าสุด ถ้าไม่งั้นมันก็ไม่จับ
โอเค
อ่า อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็หยุดกระพริบเลยนะ อ่า เสร็จแล้วมันก็หยุดกระพริบ แล้วเราเปิดเพลง
พี่ชอบฟังเพลงอะไรอ่ะ
แนวไหนอ่ะ
ก็แล้วก็ได้ครับเปิดไปเลย
อ๋อ รถเห็นแล้วกันเนาะ <laughs> ตัวไหนเราโอ้ยายแรมไปไป
ใครร้องตามได้นี่ไม่ธรรมดา ยายแหลมที่ตอนสาวๆหิวข้าวตาคงสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จะพอดี พอหนุ่มมาตกมาแต่งองค์ยืงกายอย่าทั้งแถวเวียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แทนรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแก ทนทำเจ็บงำมาหลายปี พอดูก็ต้องมายืนละเลงละลายต้องฟังเพลงให้ได้จังหวะดี มาอยากย้ายสายเดียวก็ดีสายที่ขวาที่ได้ขึ้นละดีจะตาย โอ้ ละนา
เดี๋ยวหนูย้ายมาเป็นออเดอร์หกให้ ได้ฟังสองรุ่นจะได้ตัดสินใจถูก อันนี้เสียงออเดอร์หกนะ แต่เสียงกลางตัวเดิมนะพี่ เสียงกลางตัวเดิมแต่เป็นตู้เบสออเดอร์หกค่ะ เอาเพลงไป
ใครร้องตามได้เนี่ยไม่ธรรมดา ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแก่ได้วัยจ้าพอดี พอถึงมาตกมาแต่งพวกที่น้ำตาอย่าชักแล้วเพียงลายไม่ใช่พวกของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา วันนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวสีขาวเกาจัง หมดเรี่ยวแรงก็แรงไม่รู้คอยนั่งอภันคุยเอาใจ อาชีพเป็นการโกแต่เราไม่โกยังหาอยู่ มาแล้วน้องได้คนตัดใจลากันก็ไปคนพยามาดู
แปดเก้า
ถ้าเราอยู่เราเราเราไม่อยู่ไกลๆเราลดมาสักครึ่งหนึ่งเพราะสัญญาณมันแรงตรงนี้
ครับ อันนี้ออกแล้ว
อ่ะ
หลบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ครับ ลอง
จะจะเอาตัวแพงไหม ตัวท็อป
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
แพงมาอีกพัน
ได้พี่ แต่ส่วนมากก็คือชอบประเภทมากกว่า
หักบาวบองอีสานใต้น้องนี่หักบาวบองอีสานใต้ หักบาวบองอีสานใต้น้องนี่หักบาวบองอีสานใต้ น้องหัก
อ่าโอเค เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอเลือกทรงได้พี่ เดี๋ยวหนูให้น้องเข้ามาห่อพลาสติกให้ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันตก เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอสายยี่สิบเมตร
สองหมื่นแปดหรือเปล่า